หนักใช่ไหม นั่นแล้ว ปุ๋ยโดนน้ำแล้วต่อไปถ้าเราไม่รีบใช้ก็จะจืดจางไปได้ป่ะนี่ ก็นี่แหละ มันทำเอาใส่ไม่ทันเนาะ มันก็ผ่านไปก่อน วันเวลามันก็ผ่านไปก่อน คุณลุงก็ต้องเอาปุ๋ยใส่ เยอะไม่ได้นะ ก็ใส่แค่นี้ไปก่อน พอให้มันมีปุ๋ยกิน เดี๋ยวค่อยเอามาเพิ่มทีหลัง คุณลุงทำไมไม่เขี่ยดินที่ขุดขึ้นมากบล่ะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นหลุม
บ่เอาดินหิน
ไม่เอามากบให้มันไอ้นั่นไง
ไม่ต้องออกมา
เลาะหาสถานที่ที่จะลงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ก็เลาะไปทั่วสวนก็มีแต่ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เต็มหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่สุดท้ายก็คือตรงนี้ต้นที่สอง ถ้าโตขึ้นนี้ก็โอ้โหชิดกันหมดเลยนะเนี่ย
เหมือนกันนะ
นี่ถ้าต้นมะม่วงมันโตขึ้นมันคงจะชิดกันไปหมดเลยแหละนะคะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ริดกิ่งที่มันชิดกันเยอะๆออก พอให้มีช่องว่างให้แดดส่องนะคะ ก็คงจะได้อยู่ ตรงโน้นที่เรามองเห็นที่ว่างมองไปนี้ ทำไมเราไม่ปลูก ปลูกไม่ได้ มีต้นไม้อื่นเต็มแล้วนะคะ โตขึ้นมานี่ก็คงจะเป็นสวนป่าเหมือนกันแหละตรงนี้ เป็นสวนผสมนะคะ มีทั้งมะม่วง เมื่อก่อนนี้เราปลูกมะพร้าวเยอะเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ผลนะคะ มันตายแล้งมันตายหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกยอแล้วก็ปลูกแล้วไว้เป็นผักนะคะ มีพุทรา มีต้นเม่าใหญ่นะคะ เมื่อก่อนเป็นสวนกล้วยด้วย แต่กล้วยมันหลังจากที่มันตายไฟไหม้เราก็ไม่ได้ปลูกอีก มันก็เกิดขึ้นหลอมแหลมก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ได้เอาออก ไม่ได้ตัดทิ้ง แต่ก็ไม่ได้ดูแล ถ้าเราจะปลูกผักปลูกอะไรกินได้ มันก็สลับปลูกกินได้นะในสวนนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัว ถ้ามีเวลาก็มีพื้นที่ที่จะปลูกผักสวนครัวอยู่เหมือนกัน ที่ที่จะปลูกผักสวนครัวของเราก็มีเยอะอยู่นะคะ เท่าที่ถ้าจะปลูกกิน แต่ถ้าจะปลูกขายนู่นเลย เหมือนที่ป้าเล่าเมื่อวานนี้ท่อมะม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ โทษทีท่อมะนาวนะ ไม่ใช่มะม่วงแหมเห็นกำลังปลูกมะม่วง ท่อมะนาวที่มันว่างลงนะคะ สามารถทำแปลงของผักสวนครัวได้สบายเลยนะคะ น้ำอะไรก็มีพร้อมแล้วสำหรับที่จะรด ถ้ามีเวลาทำมาเนาะ ก็ถ้ามีแรงทำด้วยนี่มันต้องมีคำนี้เข้ามาด้วย เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วตากับยายนะคะ อายุเยอะแล้วพูดถึงลูกหลานนะคะ ถ้าหากเขา ต้องทำกินก็มีที่ทำกินอยู่ ถ้าเขาจะปลูกจะอะไรปลูก เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักปลูกหญ้ากินปลูกผักขายก็มีนะคะ มีที่ที่จะให้ปลูก พอได้ปลูกพอได้ทำกินอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ พ่อแม่ก็ปลูกมะม่วง ปลูกทำสวนนู่นนี่นั่น ปลูกต้นไม้ต้นไร่เอาไว้ให้นะคะ เอาไว้ให้ลูกหลานไม่อดไม่อยากในอนาคตนะคะ แต่สำหรับเราตอนนี้ ในช่วงอายุของตากับยายมะม่วงมันก็ได้ผลแล้วมะขามเปรี้ยวยักษ์มันก็ได้ผลเก็บขายได้แล้ว อีกไม่นานมันคงจะเก็บมะม่วงหิมพานต์ นะคะ เราก็หวังนะหวังว่าจะเก็บ เราก็มีความหวังว่าจะสามารถเก็บขายได้นั่นแหละ เป้าหมายที่ปลูกก็คือ เพื่อที่จะให้หลานได้เรียนหนังสือนะคะ เป้าหมายของตายายก็ สุดท้ายก็มี ขอให้หลานมีอนาคตที่ดีเท่านั้น หลังจากนั้นตายายก็ ไม่มีอะไรที่จะห่วงใยนะคะ บ้านเราก็มีบ้านหลังเล็กๆพอได้อยู่อาศัยแล้วนะคะ มีบ้านหลังเล็กๆพอได้อยู่อาศัย สวน ที่ทำกินก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นประโยชน์เอาไว้เต็มหมดแล้วตอนนี้ ก็เหลือแต่ดูแลให้มันงามไป เก็บดอกเก็บผลนะคะ แล้วก็ดูแลหญ้านี่แหละ สุดท้ายที่ป้าพูดนะคะ ก็คือที่เราจะไม่ต้องมาตัดหญ้ายากลำบากก็คือเมื่อต้นไม้เหล่านี้โตขึ้น เราสามารถปล่อยวัวปล่อยควายเข้ามากินหญ้าได้นะคะ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะคะ ที่จะกันวัวควายไม่ให้ออกไปนอกพื้นที่ ก็สามารถที่จะให้วัวควายมาและเล็มหญ้ากินแบบ ไม่ต้องตัดละคราวนี้ หรือถ้าจะให้มัน เป็นโซนเตียนจริงๆก็คือเราผูกนะคะ เราล่ามเราผูกวัวผูกควายไว้ให้กินโซนนี้ก่อนนะ ให้กินให้มันเตียนให้ก่อน และจะย้ายให้ไปกินตัวที่งามๆอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าให้มันกินสวนกว้างขนาดนี้มันกินไม่เตียนให้เราหรอก มันก็จะกัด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 ไปเรื่อยนะคะ ป้าเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ป้ารู้จักนิสัยของวัวควาย คือถ้าหากปล่อยไปหญ้าเยอะๆแบบนี้มันก็จะไม่กิน ให้มันเรียบหรอกนะคะ มันก็จะกัดกัดกัดไปเรื่อย มันก็จะวิ่ง ไม่ใช่วิ่งสิ มันก็จะเดินหากิน หากินไอ้ที่ยอดอ่อนๆ เป็นตาแสบแท้นะนะ <laughs> ทีนี้เราก็ต้องผูกเอาไว้ว่าเป็นโซนนี้นะ กินตรงนี้ให้เรียบก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะย้ายไปตรงนั้นให้ แบบนี้ ก็น่าจะดีด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกมะม่วง2ต้นนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ คลิปสั้นๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดดู อย่าลืมดูโฆษณาให้บ้างเด้อขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ